มิ่งขวัญนามเทคโนโลยี ราชมงคล นามนี้ศักดิ์ศรีสง่า สมเด็จพระนวมินท
แนวปฏิบัติในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร วันรับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นวันที่บัณฑิตรอคอย เพราะเป็นวันที่บัณฑิตจะได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 จนปีพุทธศักราช 2534 จึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ณ อาคารพิธี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จวบจนปัจจุบัน ยังความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น แก่บัณฑิตทุกคนที่ได้เข้าเฝ้าเป็นยิ่งนัก เพื่อให้พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นไปด้วยความถูกต้องและเรียบร้อย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล จึงได้จัดทำวิดีทัศน์การเตรียมความพร้อม ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติดังต่อไปนี้ การแต่งกายของมหาบัณฑิตและบัณฑิต การแต่งกายของมหาบัณฑิตและบัณฑิตที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ แต่งกายชุดเครื่องแบบข้าราชการปกติขาว หรือเครื่องแบบพนักงานของรัฐ สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ มหาบัณฑิตและบัณฑิตที่รับราชการทหาร ตำรวจ และว่าที่ร้อยตรี ให้แต่งกายตามต้นสังกัด พร้อมกระบี่และถุงมือ สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การแต่งกายของมหาบัณฑิตชายที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวผูกเนคไทมหาวิทยาลัย สวมทับด้วยสูทสีกรมท่า กางเกงขายาวแบบสากลทรงสุภาพสีกรมท่า ถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลาย และไม่มีโลหะติดอยู่ สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การแต่งกายของมหาบัณฑิตหญิงที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว เสื้อเชิ้ตสีขาวไม่ผูกเนคไท สวมทับด้วยสูทสีกรมท่า กระโปรงแบบสุภาพสีกรมท่า ไม่มีลวดลายไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่า3 นิ้ว ชายเสมอกันสีกรมท่า สวมถุงน่องสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกิน2 นิ้ว สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การแต่งกายของบัณฑิตชายที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว เสื้อราชปะแตนสีขาว กางเกงขายาวสีขาวแบบสากลทรงสุภาพ แผงคอตามแบบที่กำหนด ประดับเข็มตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยสีเงินสูง 3.5 เซนติเมตรทับบนแผงคอ กระดุมสีเงินลายดุนนูนตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย ถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลาย และไม่มีโลหะติดอยู่ สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การแต่งกายของบัณฑิตหญิงที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว เสื้อเชิ้ตสีขาวไม่รัดรูปไม่หลวมเกินไป ไม่มีลวดลาย ไม่บางเกินสมควรผ่าอกตลอด แขนสั้นเพียงข้อศอก ปลายแขนปล่อยตรง ไม่ผ่าปลายแขน ติดกระดุมสีเงินลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย และกลัดกระดุมคอเสื้อ ตัวเสื้อยาวเพียงพอสำหรับให้กระโปรงทับได้ เวลาสวมให้สอดชายเสื้อไว้ในกระโปรงให้เรียบร้อย เข็มกลัดเสื้อตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย กลัดบนอกเสื้อด้านซ้าย กระโปรงสีกรมท่าทรงสุภาพไม่มีลวดลายไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่า3 นิ้วชายเสมอกัน เข็มขัดหนังสีดำหัวเข็มขัดสีเงิน มีลายดุนนูนตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย มีปลอกสีเดียวกับเข็มขัด สำหรับสอดปลายเข็มขัด สวมถุงน่องยาวสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลาย และเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกิน2 นิ้ว สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การแต่งกายของบัณฑิตหญิงที่เป็นมุสลิม บัณฑิตหญิงที่เป็นมุสลิมสามารถแต่งกายชุดฮิญาบ เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวมีสายรัดข้อมือ กระโปรงสีกรมท่ายาวไม่มีลวดลาย ผ้าคลุมศีรษะสีขาว รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกิน 2 นิ้ว สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ โดยต้องยื่นคำร้องต่อคณะที่สังกัดเพื่อขออนุมัติจากมหาวิทยาลัย การแต่งกายของมหาบัณฑิตหญิงมีครรภ์ เสื้อเชิ้ตสีขาวเกลี้ยง ชายเสื้อตรง ตัวเสื้อยาวคลุมท้อง เวลาสวม ปล่อยชายเสื้อไว้นอกกระโปรง สวมทับด้วยสูทแบบปล่อยเอวสีกรมท่า กระโปรงสีกรมท่าทรงสุภาพไม่มีลวดลายไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่า 3 นิ้ว ชายเสื้อเสมอกัน สวมถุงน่องสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกิน 2 นิ้ว สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การแต่งกายของบัณฑิตหญิงมีครรภ์เสื้อสีขาวเกลี้ยง ชายเสื้อตรง ไม่บางเกินสมควร ผ่าอกตลอด ตัวเสื้อยาวคลุมท้อง แขนปล่อยธรรมดาแบบแขนเชิ้ต เวลาสวม ปล่อยชายเสื้อไว้นอกกระโปรง กระโปรงแบบสุภาพสีกรมท่าไม่มีลวดลายไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่า 3 นิ้ว ชายเสมอกัน สวมถุงน่องสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลาย และเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกิน 2 นิ้ว สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การถวายความเคารพ บัณฑิตชายและบัณฑิตที่แต่งเครื่องแบบปกติขาว ให้คำนับซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ยืนตัวตรงเท้าชิดกัน แขนและมือปล่อยลงแนบลำตัว แล้วโน้มตัวลงตั้งแต่ระดับเอวขึ้นไป ก้มหน้า สายตาอยู่ในระดับกระดุมเสื้อเม็ดที่สอง จากนั้นค่อยยืดตัวขึ้นตรงตามเดิม บัณฑิตหญิงที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว ให้ถวายความเคารพโดยถอนสายบัว ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ยืนตัวตรงแขนและมือแนบลำตัว ชักเท้าซ้ายไปด้านหลัง ปล่อยมือทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัว ย่อตัวลงตรงๆ พร้อมก้มศีรษะลงเล็กน้อย จากนั้นยืดตัวขึ้น การเดิน ขั้นตอนการเดินเพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรมีดังนี้ เมื่ออาจารย์กำกับแถวลุกขึ้นยืนถวายความเคารพ ให้บัณฑิตตั้งเท้าขวาออกมาข้างหน้าเล็กน้อย เมื่ออาจารย์กำกับแถวให้สัญญาณโดยหงายฝ่ามือขึ้น ให้บัณฑิตลุกขึ้น และก้าวเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวา เมื่ออาจารย์กำกับแถววาดฝ่ามือคว่ำลง ให้บัณฑิตถวายความเคารพพร้อมกัน และบัณฑิตในแถวนั้นๆเดินเรียงแถวตามลำดับ เพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร โดยเดินรักษาแนวไว้ เมื่อขึ้นเวทีถึงจุดกากบาทแรก ให้ถวายความเคารพ จากนั้นให้ก้าวเท้าซ้ายนำไปตามแนวที่กำหนด จนถึงจุดจะรับพระราชทานปริญญาบัตร โดยแขนทั้งสองปล่อยแนบลำตัว ไม่แกว่งแขน สายตามองคนข้างหน้าตนเสมอ เมื่อบัณฑิตมาถึงจุดกากบาทที่สอง ซึ่งอยู่หน้าพระพักตร์ ให้ถวายความเคารพ จากนั้นให้ก้าวเท้าซ้าย ขวา แล้วชิด ตรงจุดรับพระราชทานปริญญาบัตร รับพระราชทานปริญญาบัตรมือขวา แล้วถอยโดยเริ่มจากเท้าขวานำก่อน ทำมุม 45 องศาประมาณ 3 ก้าว ทำความเคารพที่จุดกากบาทที่ 3 แล้วก้าวเท้าขวาไปทางขวา เดินลงจากเวทีในท่าปกติ มือถือปริญญาบัตรขนานกับลำตัว โดยให้หลังมือขวาสัมผัสกับหัวเข็มขัด มือซ้ายปล่อยตรง ไม่แกว่งแขน เมื่อถึงที่นั่งให้ถวายความเคารพก่อนนั่ง โดยถือปริญญาบัตรให้ถูกต้องไว้ตลอดเวลาด้วยอาการสำรวม เทคนิคการทำความเคารพสำหรับบัณฑิตหญิงที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว ก่อนถึงจุดกากบาทที่สองซึ่งอยู่หน้าพระพักตร์ให้ก้าวเท้าซ้ายตามด้วยเท้าขวา โดยให้เท้าขวาเหยียบที่จุด จากนั้นให้ชักเท้าซ้ายไปด้านหลังทันที แล้วย่อตัวลงก้มศีรษะลงเล็กน้อย ปล่อยแขนและมือแนบข้างลำตัว จากนั้นยืดตัวขึ้นก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าตามด้วยเท้าขวา แล้วชิดเท้าตรงจุดรับพระราชทานปริญญาบัตร รับพระราชทานปริญญาบัตรโดยไม่ต้องเอางาน จากนั้นถอยหลังเฉียงไปทางขวา ทำมุม 45 องศาประมาณ 3 ก้าว โดยเริ่มจากเท้าขวาก่อน เมื่อเท้าขวาเหยียบจุดกากบาทที่ 3 ให้ชักเท้าซ้ายไปด้านหลัง พร้อมกับย่อตัวก้มศีรษะลงเล็กน้อย แล้วก้าวเท้าขวาไปทางขวา เดินลงจากเวทีในท่าปกติไปจนถึงที่นั่ง ดังจะสรุปแผนผังการเดินบนเวทีอีกครั้ง ถวายความเคารพที่จุดที่ 1 เดินตามแนวเส้นประจนถึงจุดที่ 2 หันหน้าเข้าสู่ที่ประทับ ถวายความเคารพ ในขณะผู้ขานนามบัณฑิตอ่านชื่อของตน แล้วก้าวเท้าซ้ายไปจุดที่ 3 ตามด้วยเท้าขวา เพื่อไปยังจุดที่ 4 ชิดเท้า รับพระราชทานปริญญาบัตรโดยไม่ต้องเอางาน ถอยหลังเฉียงไปทางขวา ทำมุม 45 องศา 3 ก้าว โดยเริ่มจากเท้าขวาก่อน จนถึงจุดที่ 5 ให้ถวายความเคารพหมุนตัวกลับทางขวา แล้วเดินลงจากเวที การรับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ ยื่นแขนขวาไปข้างหน้า โดยให้นิ้วชิดกัน ให้ฝ่ามือขนานกับขอบปริญญาบัตร และรับพระราชทานปริญญาบัตรโดยไม่ต้องเอางาน เชิญปริญญาบัตรไว้แนบอก โดยให้หลังมืออยู่เหนือเข็มขัดเล็กน้อย ส่วนบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานเหรียญเกียรตินิยม ให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร โดยไม่ต้องม้วนข้อมือ และให้ข้อศอกแนบลำตัวขณะเดินและนั่ง การปฏิบัติตนของอาจารย์กำกับแถว อาจารย์กำกับแถวมีหน้าที่ในการดูแลบัณฑิตในแถวของตนให้มีระเบียบ โดยต้องปฏิบัติดังนี้ อาจารย์กำกับหัวแถวยืนขึ้น ก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ถวายความเคารพ จากนั้นให้หงายฝ่ามือขึ้น และยกขึ้นเป็นสัญญาณให้บัณฑิตในแถวลุกขึ้น เมื่อบัณฑิตในแถวลุกขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันแล้ว อาจารย์กำกับหัวแถวจะวาดฝ่ามือคว่ำ ให้บัณฑิตถวายความเคารพโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นอาจารย์กำกับหัวแถวจะเดินนำบัณฑิตไปยังเวที เมื่อถึงจุดที่กำหนด อาจารย์กำกับหัวแถวจะถวายความเคารพ ในระหว่างที่บัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ให้อาจารย์กำกับหัวแถวดูแลความเรียบร้อยของบัณฑิตในแถวของตน เมื่อบัณฑิตในแถวของตนขึ้นบนเวทีจนหมด ให้อาจารย์กำกับหัวแถวถวายความเคารพ และเดินกลับไปยังที่นั่งของตน จากนั้นถวายความเคารพก่อนนั่งประจำที่ อาจารย์กำกับท้ายแถว มีหน้าที่รับบัณฑิตที่รับพระราชทานปริญญาบัตรแล้ว โดยเมื่อบัณฑิตในแถวของตนเองเดินลงจากเวที ให้อาจารย์กำกับท้ายแถวยืนขึ้น ถวายความเคารพและผายมือซ้ายไปทางซ้าย เมื่อบัณฑิตเดินไปยังที่นั่งของตนครบแล้ว ให้อาจารย์กำกับท้ายแถวถวายความเคารพและนั่งลง ในวันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตต้องปฏิบัติธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย เพื่อรอการรายงานตัว เมื่อคณะกรรมการประกาศให้รายงานตัว บัณฑิตต้องไปรายงานตัวยังสถานที่ที่กำหนด เพื่อจัดขบวนแถว โดยเมื่อจัดขบวนแถวแล้ว บัณฑิตจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกนอกแถวอีก การเดินแถวเข้าสู่อาคารพิธี บัณฑิตต้องไม่สลับหรือเปลี่ยนที่กัน และเดินแถวด้วยอาการสำรวมเข้าสู่อาคารพิธี และนั่งตามที่ที่กำหนด โดยมีอาจารย์กำกับแถวในแต่ละแถว รอคอยเวลาเสด็จพระราชดำเนิน หากบัณฑิตมีปัญหาใดๆ ให้บัณฑิตเรียนให้อาจารย์กำกับแถวทราบในทันที เมื่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาถึงอาคารพิธี คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณาจารย์ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับเสด็จพระราชดำเนิน ผู้แทนนักศึกษาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลัย จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ห้องฉลองพระองค์ครุย แล้วเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่อาคารพิธี ทรงจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย และเสด็จพระราชดำเนินไปประทับพระราชอาสน์บัณฑิตถวายความเคารพพร้อมกัน และนั่งด้วยอาการสำรวม นายกสภามหาวิทยาลัยขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท เบิกอธิการบดี อธิการบดีกราบบังคมทูลรายงานกิจการของมหาวิทยาลัยเสร็จแล้ว กราบบังคมทูลสดุดีเกียรติคุณ ผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ แล้วเบิกผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ผู้ขานนามบัณฑิตกราบบังคมทูลเบิกบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรตามลำดับจนครบ อธิการบดีกราบบังคมทูลเบิกบัณฑิตผู้มีผลการศึกษาเป็นเลิศ เข้ารับพระราชทานเหรียญเกียรตินิยมตามลำดับ จากนั้นผู้แทนบัณฑิตนำบัณฑิตกล่าวคำปฏิญาณ บัณฑิตทุกคนลุกขึ้นถวายความเคารพและกล่าวคำปฏิญาณตามผู้นำ เสร็จแล้วถวายความเคารพและยืนตรง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราโชวาท เสร็จแล้ว เสด็จพระราชดำเนินลงจากพระราชอาสน์ทรงนมัสการพระรัตนตรัย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลื้องฉลองพระองค์ครุย แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับโดยรถยนต์พระที่นั่ง ในระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินกลับให้ผู้ที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรยืนตรง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินผ่านให้ถวายความเคารพและอยู่ในอาคารพิธีจนกว่ารถยนต์พระที่นั่งจะเคลื่อนออกไปพ้นบริเวณมหาวิทยาลัย เป็นอันเสร็จพิธี
ขวัญใจไทยทั่วลา องค์สมเด็จเจ้าฟ้า มหาจักรี สยามบรมราชกุมารี พระเทพรัตนราชสุดา นาถอนง องค์นักปราชญ์ด้านศิลปศาสตร์ก็ทรงล้วนเปรื่องปรีชา เลิศล้ำมวลสภาวิชา ข้าสำริดประสิทธิผล ทรงพระคุณอเนกอนันต์เป็นมิ่งขวัญงามราชมงคล โปรดเสด็จ เยี่ยมเยือนยนเพื่อกิจการงานสถาบัน ปวงข้า อาศิรวาท แค่เบื้องบาท แนบพระมิ่งขวัญ